ขอบคุณทุกคนที่ เป็นห่วงด้วย อืม ที่ตามหาคนงามจากสารคามไปที่เมืองขอนแก่น อยากจะเห็นหน้าแม่จากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วบ้านทั่วพับไม่ได้รับอยากจะพบคนดี น้องก็ไม่เห็นมีขอบคุณครับ
โบด้วย
ครับ
โบ แม่เขาเอาโบมาให้ ร้านซักผ้า ผู้มีชื่อเสียงและโด่งดัง เออ เขาหาว่าพ่อทำวงหมอลำให้คนตาย เกี่ยวอะไร
ขอบคุณนะครับ
แล้วมีการ ฟ้องอีกคนหนึ่งบอกว่า ล่อลวงไปฆาตกรรมโดยการใช้แหอวน
คืออะไรจริงไหมเนี่ยครับ
เขาตั้งข้อหาว่าโดยการใช้แหอวนหมายถึงว่าอวนดักปลาไปพันขาเขาให้จมน้ำตายประมาณนั้นแหละ
ใครว่าครับ
ไม่เขาเขียนเขาไปฟ้องแล้วเขาเขียนระบุข้อกล่าวหามา
อันนี้ของใครครับ
อะไรนะลูก
ของใคร
พวกเขาไม่รู้อาจจะเป็นเพื่อนของไอ้คนตายหรือเปล่าพามาเที่ยวหรือเปล่า เพื่อประมาณนั้นแหละ โดยตายอยู่ในนายภักดีโดยการขุดสระบ่อน้ำ ตลกเนาะ แล้วไอ้คนรับข้อกล่าวหาเขาจะรับมาได้ยังไง เออ
ถึงจากวิธีทำการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ครับ
ให้อะไรทานคะ
ขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บนึง
กราบสวัสดีพี่น้องแฟนหมอลำชาวจังหวัดสกลนครพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกตัวสารทิศกำมณีที่เห็นเกียรติตั้งใจ
อะไรนะ ฮะ อ๋อซูชิไปซื้อที่ไหนมา
เดินทางมาเป็นกำลังแรงใจกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับพี่น้องแฟนๆที่อยู่ยังบริเวณภายรอบนอกนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรหน้าประตูกันเข้ามาตอนนี้นะครับซื้อบัตรประตูเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งบรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทศิลป์ก็จะเริ่มต้นขึ้นมอบ
แตงโม ตื่นกี่โมงมาแตงโม วันนี้วันอะไร วันจันทร์เขาหยุดด้วย
และความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่มาหอแล้วนะครับตอนนี้หลายท่านหลายคนอยู่ในบริเวณงานหรือว่าอยู่ด้านหน้างานก็ดีนะครับเรามีบูธกิจกรรมดีๆจากทางด้านของบริษัทที่การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้นะครับก็ได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์สิ่งดีๆออกมาฝากมาตอบพี่น้องนะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่บูธกิจกรรมของ
กินสองรอบแล้ว กินเซเว่นแล้วก็มากินที่เวที เมื่อคืนเมื่อวานนี้นอนทั้งวันไม่ลงทะเบียนมา เพราะว่าจะ โทรกลับตอนเย็นสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีเลยเมื่อวานนี้ไม่ได้ดูอะไรเลย
150 นะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องแฟนหมอลำกันด้วยกิจกรรมม่วนๆนะครับเก้งเกินห่วงนะครับใจเกินร้อยกติกาง่ายๆนะครับวันนี้ซื้อ
อะไรนะ
M150 นะครับรถน้ำผึ้ง2ขวดนะครับพี่น้องดื่มนะครับกินแล้วนะครับก็สามารถนะครับไปร่วมรับของรางวัลนะครับพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จาก
อ๋อ ใครถามหนู
150 เป็นของที่ระลึกกลับบ้านกันได้เลยนะครับและที่สำคัญสำหรับท่านที่ซื้อสินค้า
อ๋อ
M150 1 แพ็คนะครับท่านจะได้รับการปูสาดรอบตูเชิญชมหมอลำให้ม้วนกันพร้อมนะครับในสำหรับคำขึ้นนี้พร้อมด้วยการร่วมห่วงนะครับอีกหนึ่งสิทธิ์อีกด้วยนะครับและที่สำคัญนะขอย้ำว่าวันนี้ 150 นะครับเพียงขวดละ10 บาทเท่านั้นพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้ที่บูธกิจกรรมของเอ็มร้อยของเรานะครับที่ด้านหน้างาน
เออ ที่แรกเขาไม่เห็นคนนะมีแต่รถ เห็นแต่ตูดรถ ก็เลยก็ทุกคนเลยตกใจว่าลงไปอยู่ข้างทาง หลับกันหมดทุกคนหรือเปล่าประมาณ ก็ไม่ตกใจแต่พ่อภาวนาแค่ว่า
ซึ่งเรามีกิจกรรมอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับจาก 150 สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกันได้สนใจสินค้าดีๆนะครับหรือว่าอยากร่วมเล่นเกมนะครับเพื่อที่จะร่วมชิงรางวัลนะครับสินค้าพรีเมียม
อย่าชนต้นไม้ใหญ่แล้วก็อย่าชนตูดสิบล้อ ก็มันก็แคล้ว ก็แคล้วคลาดจริงๆนะลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็คือ มันไม่ได้ห่างมากนะมันแค่
จากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม 150สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10
ห่างประมาณไม่ถึงศอกอ่ะที่มันที
บาทเอาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้ที่บูธกิจกรรมของเอ็ม
่ฝั่งพ่อนั่งเฉียดลงไปน่ะ ไม่ถึงศอก
นะฮะสูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10 บาทเท่านั้น
ถ้าเกิดว่ามันฉลับ
นะครับพี่น้องผู้ใดที่เป็น
ล้อหน้าฉลับลงไปแล้ว หันไปใส่ต้นไม้
พ่อและเป็นแฟนคลับนะฮะของ M150 อยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดรสชาตินี้รสชาติใหม่นะครับแก้วนะครับเปิดตัวไปปีนี้นำมาจัดจำหน่ายพี่น้องกันอีกนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์
พ่อคนแรกก็คือต้องกระเด็นออกจากรถไปชนกับต้นไม้ แล้วก็ น้องกับพี่ก็คง กระเด็นมากองอยู่ ไม่ด้านนอกก็อยู่หน้ารถเพราะว่าไม่รัดเข็มขัดสักศอก
M150 นะครับสูตรผสมน้ำผึ้ง นะฮะขวดละ 10บาทเท่านั้นนะครับฝากพี่ฝากน้องชาวจังหวัดสกลนครไว้นำกันแล้วกันนะครับพร้อมกันด้วยวันนี้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานนะครับสำหรับ
เมื่อ พ่อให้สัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายคลิปให้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พ่อก็พูดไทยมาพูดพูดมา ลงไปตรงร่องน้ำ <laughs> ร่องน้ำ <laughs> ลงไปตรงร่องน้ำ
อะไรนะคะ
ปุ๋ยตราหัววัวคันไถอยากบอกพี่น้องว่าตอนนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับกับปุ๋ยเต็มสูตร
ก็หลับแต่คำว่าหลับก็คือหลับ
รถพา
ตรา
หลับตื่น
ลงครับ
หัววัวคันไถนะครับซึ่งพี่น้องนะครับสามารถสแกน QR code นะครับที่อยู่ในกระสอบปุ๋ย
ตื่นเพราะว่าพ่อรู้ว่า ทำไม นานจังทำไมเมื่อไหร่
สามารถลุ้นรับรางวัลแบบ VTR ที่เราชมอยู่บนจอในขณะนี้
น่าจะจอดแล้วก็ เปลี่ยนให้พ่อขึ้นไปขับเนาะ
จริงใส่นั่ง
สามารถลุ้นรับทองคำลุ้นรับรถยนต์
จับโทรศัพท์
แต่ก็
ลุ้นรับรถมอเตอร์ไซค์
ให้พ่ออยู่
พอได้ยินเสียงตึ๊ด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 
นะครับและกับของรางวัลอีก
เอ้ยขอบคุณครับ
ทีแรกพ่อคิดว่าโอ้อย่าว่าชนมอไซค์นะ
มากมายจากปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
แต่คือพอรู้ว่าถ้าชน
ที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานนะครับพี่น้องท่านบ้านเฮานะครับเป็นอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นเฮ็ดนา
ถ้าน่ารักตื่นอยู่นะก็จะร้องวีด กรีดว่ากรีด แต่ทีนี้ พอรู้ว่าไม่มีเสียง
นะครับเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวปลูกผักนะครับปลูกอ้อยปลูกมัน
รักร้อง พ่อก็รู้แล้วว่าโอเครถลงถนนแล้ว
นะครับฝากพี่น้องไว้กับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
พอลงถนนก็คือภาวนาว่าอย่าชนรถใคร
ใช้ปุ๋ยเต็มสูตรแล้วนะครับพี่น้องยังมีโอกาสลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายจากปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ
อย่าชนต้นไม้อย่าชนท้ายรถสิบล้อก็พอ ก็หลังจาก เลยต้นไม้ใหญ่ผ่านต้นไม้ใหญ่ไปปุ๊บมันก็ไปตกปุ๊บลง
คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานนะครับ
ตรง
ตกแล้ว
พร้อมกับสบู่ก้อน
ร่องน้
มันก็ไม่สามารถที่จะไปได้แต่รถก็ยัง
กลมนะสบู่สมุนไพรอิงออนพี่น้องครับวันนี้มีสามสูตรสามแบบให้พี่น้อ
สตาร์ทแล้วก็ยังเปิดแอร์นอนสบายได้อยู่
ำใครบอกให้
งเลือกกันเอาพี่น้องครับหน้างานวันนี้ 3ก้อน
ดับรถฮะพ่อเหรอฮะ
ก็
100 บาทแถมสบู่ก้อนกลมนะครับให้กับพี่กับน้องได้ทดลองใส่กันนั่งนะครับฝากพี่น้องไว้นั่งกันแล้วกันเด้อสำหรับสบู่ก้อนกลมจากผลิตภัณฑ์ของอิงออนสวยจริงอิงออนนะครับวันนี้บูธสินค้า
อะไรนะคะ ฮะ อ๋อน้องนอน น้องอยู่ที่สูง
ที่ด้านหน้างานพี่น้องสามารถไปเบิ่งไปชมกันได้เลือกซื้อสินค้าและกับ
เอออยู่ที่สูงเพราะมันเอียงฝั่งน้อง
ยังฝั่งพี่บี
ผลิตภัณฑ์กันได้จากอิงออน
ไม่ใช่ตะแคงฝั่ง
นะครับฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันนะครับ
พี่บี
พี่บีอยู่ฝั่งไหนฝั่ง
สำหรับผลิตภัณฑ์อิงออนสวยจริงอิงออนนะครับ3ก้อน
ฝั่งพ่อ
พ่อก็อยู่ฝั่งต่ำไง
100 บาทแถม สบู่ก้อนกลมพร้อมกับแถมพับให้ด้วย
ก็คือไหลจะชนตรงนี้แต่หนูอยู่ข้างบน
นะครับอยากพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับสินค้าและผลิตภัณฑ์ดีๆเอามาฝากมาตอนพี่น้องกันกับผลิตภัณฑ์สบู่อิงออนนะ
หนูก็ต้องไหลมาทับพี่บี หนูก็เลยไปกระเด็นกระดอนไปโดนหมก มันก็เลย
ลูกสาวหาพ่อเลยแหละ
ครับ 3 สูตร3แบบฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันนะครับพร้อมด้วยนะครับผลิตภัณฑ์กลู
<laughs> ลูกสาว
สรุปว่าทุกคนไม่เป็นอะไรก็
ต้าจากดรกำนันผิวขาวกระจ่างใสดูเนียนแบบ
ก็พ่อก็ โอเค
ร่อง
ธรรมชาติ
ในเมื่อทุกคนไม่เป็น
น้ำ
นะครับที่ไหนก็ฝากพี่ฝฝากน้องไปนั่งกันเรากันเด้อ
พ่อก็เลยบอก ถามว่าทุกคนยืนดูที่ยืนออกได้ไหมก็หาให้หาทางออกไป
สำหรับใครที่ต้องการเรื่องของผิวสวยหน้าใส นะครับผิวพรรณงามเป็นปัน
ทีแรก หน้าประตูรถมันเปิดไม่ได้
กับผลิตภัณฑ์กลูต้าเล็กจากดรกำหนดผิวขาวกระจ่างใส
หน้าต่างก็แคบไป พอแมวรอดได้นี่นะ
โดดเนียนแบบธรรมชาติ
หน้าพ่อมันมาก
ก็เลยบอก
จากบริษัทด้วยการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
พ่อก็เลยไปเปิดล็อก
ซาวเข้ามา
ประตูพอดีคนมาช่วย
จากระเบียบ
รถตู้นั่นแหละครับ 750 นค
ก็เลยเปิดฝาท้ายได้
ฝากต่อพี่น้องชาวสกลนครในการสนับสนุนสินค้าพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆนั่นกันแล้วกันนะครับเอาล่ะพี่น้องครับผู้สินค้าและกิจกรรมM150นะครับตอนนี้สามารถไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมากมายจากM150นะครับ
750 ครับ มีคันเดียวที่ออกงานตลอดคือ 750ครับ
วันนี้มาส่งมอบความสุขกับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับหอดออกหอดพี่
ซาว 20บาท
อะไรนะคะ
หอดหน้าหอดซองกันเลยนะครับฝากพี่น้องไว้นั่งกันแล้วกันนะครับพร้อมกับสบู่อิงออนนะครับ 3 ก้อน
ฮะ อะไรลูก
ไม่ใช่ 1,100 นะครับ
100 บาทฝากพี่น้องไว้นั่งกันแล้วกัน
ก็เอาติดบน
เสียงสันชัดไม่ชัดว่าไงนะ
นะครับ
สัญญาณไม่ค่อยดี
สำหรับช่วงนี้คณะกรรมการฝ่ายจัดงานหรือทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพร้อมนะครับขออนุญาตกับของระเบียบวาทะศิลป์ที่จะให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานนะครับในสำหรับค่ำคืนนี้
เรียกพี่บี พี่บีต้องเรียก
แล้วตอนนี้
หากท่านพร้อมขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
พอเกิดเหตุปุ๊บ
เอาพี่น้องฝากไว้ด้านล่างกันนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หน้าพี่น้องที่กำลังรอคอยที่จะเบิ่งจะชมผลงานการแสดง
พอเกิดเหตุปุ๊บ ก็เลยโทรหาประกันก่อนดับแรก โทรหาประกันเสร็จปุ๊บพ่อก็เลยบอกว่าจะมีรถคันไหนเอามาไปงานบ้างก็เลยโทรหาพี่เบสเพราะว่า
ในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแวะซื้อและก็สนับสนุนสินค้าพร้อมผลิตภัณฑ์จากระเบียบวาทะศิลป์กรกันแล้วกันเด้อไปเบิ่งไปแย่งกันครับสินค้ามากมายกันเลยทีเดียวในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นสินค้าจากโรงงานสินค้าจากบริษัทราคาพิเศษ
พ่อเบียร์กับพี่ฟิล์มเข้าสาวัตถีก็เลยบอกพี่เบสขับรถตู้อีกคันหนึ่งก็คือรถตู้เก่าของพงมาก็เลยใช้คันนี้มาครับ
อาบน้ำยังคะนี่
เอามาฝากมาต่อพี่น้องกันนะครับพร้อมที่ฝากซิงเกิลงานเพลงงานกลอน
แล้ว
แต่โทรศัพท์
ของศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องสามารถกดติดตาม
เพิ่งรู้ว่าของไอ้ เหตุปุ๊บมันก็เลย
ในช่อง YouTube นะครับพร้อมเสียงซิงเกิลงานกลอนของนางเอกเสียงแจ๋วขวัญใจเพชรจ้า
มันร้องเองบอกว่าแล้วคนเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงแล้วมันก็โทรหา191 เองด้วย
สาวหมอลำนารักใจคะนึงคิดถึงผมหลง
สิ ริรู้จัก
นะครับ ในเดี่ยวพงศธรนะครับและงานเพลงงานกลอนใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่
พอ
12 ตุลาที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือรักสถานหลักย่าโม
ขนาดโทรศัพท์มันหล่นลงพื้น มันยังไม่ร้องบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ
พระเอกเสียงอ้อนนกนรากรพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งไปชมกัน
แต่รถตะแคงรถลง ร่องน้ำ
ร่อง
มันบอก
ได้ที่ช่อง
น้ำ
ร่องน้ำ
YouTube พี่น้องพิมพ์หาได้นะครับสาวล่ำน่ารักนะครับสถานหลัก
มันเกิดมันบอกเตือนบอกเลยว่า ถึงให้เรา
นะครับที่ได้เห็นงานเพลงงานก่อนล่ำเอามาฝากมาต่อพี่น้องในสำหรับฤดูกาลปีนี้ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะครับขณะเรามีการบริที่ครับทีมงานเดี่ยวขออนุญาตนะครับท่านน้องผลงานก่อนล่ำสามก่อนล่ำนี้นะครับ
สิริลูกงานดีจริง อะไรนะคะ ฮะ
จากผู้ นะครับจากผู้
ไม่รักสักที ไม่ตกใจปกติก็ปกติไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้เอ้ยไม่ได้แบบ ไม่รู้อะไร ก็รู้แบบ นอนกองกัน